Over Top Up เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Pickford นะครับผม มีไม่กี่เวอร์ชัน แต่เป็นตัวที่น่าจะ save ว่ะนะ ตัวล่าสุดอยู่ในแพ็ค Epic นะจะเป็นเวอร์ชันนี้ทีมชาตินะ ถ้าเทียบกับเวอร์ชันอื่น เวอร์ชันอื่น ก็ก็ได้หมดแหละ มา Pickford เวอร์ชันนี้วิวตัน เก้าเก้า เก้าเจ็ด คิดว่าน่าจะเป็น เก้าเก้า ดีกว่าอยู่แล้ว อู้กระโดดเท่ากัน โอเค ล่าสุดดีกว่าเพราะว่าถ้าจะลบก็จะมีลบแค่ปฏิกิริยาลบสองที่เหลือกินหมดนะครับผม อืม แต่ตัว Fan Choice เออว่า Fan Choice ไม่ได้มานานแล้วว่ะ แต่ก็ไม่แน่ ถ้าจบฤดูกาลนี้อาจจะมีมา Fan Choice นะ โอเค ล่าสุดดีกว่า นะฮะ ล่าสุดดีกว่า ตัวนี้ล่ะ แต่ไม่เคยติดฟีเจอร์เขียวนะ ไม่เคยติดฟีเจอร์เขียวแม้แต่ครั้งเดียว แต่มาอยู่ในแพ็คอย่างเงี้ย เยอะนะฮะ โอเค เหมือนตัวเมื่อกี้เลยว่ะ เหมือนตัวเมื่อกี้เลยว่ะนะล่าสุดดีกว่า นะเห็นไหม ไม่เคยติดฟีเจอร์เขียว แต่มาอยู่ในแพ็คเนี่ย ตลอด และเป็นแพ็คทีมชาติอังกฤษอยู่สองนะแพ็ค Epic สอง Fan Choice หนึ่งนะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ไอเนี้ยอันนี้ไม่แน่ใจว่ะ แพ็คอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ นะ อืม ดาร์บี้ดีอ่ะดาร์บี้ดีน่าจะเก่ามาก นะ โอเค ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ตัวนี้ ตัวนี้ เก้าเจ็ด ส่วนใหญ่ เก้าเจ็ด มาเลยพิกฟอร์ดนะ แล้ว stat ก็ เอ๊ะ อ่า โอเค ล่าสุดดีกว่า นะครับผม ล่าสุดดีกว่า ตัวนี้ล่ะ เก้าหก ก็ยังเป็นล่าสุดที่ดีกว่าอยู่นะ นะ ล่าสุดที่ดีกว่าอยู่ เฮ้ย ล่าสุดดีสุดแล้วทั้งนั้นอ่ะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ประมาณนั้นไม่เกินนี้ แต่แต่ล่าสุด เก้าเก้า โดดไป เก้าเก้า เลยนะ จบแล้วพิกฟอร์ด ล่าสุดคือดีสุดนะ สายทีมชาติอังกฤษก็ก็จัดได้นะฮะ อืม โอเค ชัดเจนนะฮะ ชัดเจน แต่ก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะพิกฟอร์ด อ่าโอ้โหวันนี้ไม่บวกเลย ดับเบิลเดเก้าห้าน้อยมาก ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเก้าเจ็ด ถือว่าถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะนะระดับกลางๆเก้าเจ็ดแต่กลางเก้าแปดเริ่มเยอะเก้าเก้านี่คือเชี่ยมาแล้วเก้าเก้าถ้าขึ้นร้อยเมื่อไหร่คือสุดยอดแล้วนะแต่ทุกวันนี้เนี่ยเก้าเจ็ดถือว่าอยู่ในระดับกลางนะส่วนตัวผมนะเก้าเจ็ดเนี่ยกลางไม่กลางดิผมว่าต่ำแล้วเก้าแปดอะกลางนะเก้าแปดเนี่ยพอเล่นได้กลางๆเก้าเก้านี่คือเริ่มดีแล้วนะถ้าใช้ดีกว่านั้นคือหนึ่งร้อยนะแต่เก้าเจ็ดสมัยก่อนนี่คือเชี่ยดีนะเก้าเจ็ดสมัยก่อนดีแต่ทุกวันนี้ผมว่าเก้าแปดแล้วว่ะเก้าแปดนี่คือกลางๆแล้ว นะ stat มันขึ้นไปตาม Epic ว่ะ Epic มันมันไปไกลแล้วไงนะจากแต่ก่อนร้อยสองนะเต็มที่ร้อยสามทุกวันนี้มันร้อยหกแล้วอะร้อยเจ็ดแล้วอะนะ feature ก็เลยแบบสู้ไม่ค่อยได้นะพวก feature เก้าเจ็ดเก้าแปดเนี่ยสู้ Epic ไม่ค่อยได้มันก็เลยแบบเหมือนต้องอัปเกรดตัวเองอะนะเก้าเจ็ดไม่ค่อยมีคนใช้แล้วเก้าแปดยังน้อยเลยนะเต็มที่จริงๆอะเก้าเก้าถึงจะถึงจะพอสู้ไหว นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันพิกฟอร์ดนะตัวล่าสุดคือดีสุดแล้วนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's